อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับเจ้า อ่าชอบของขลังนะครับ วันนี้ให้มาดู เขาวัวตันนะครับ อันนี้ลุงผมตัดไปท่อนนึงนะครับ อ่าอันนี้ได้มาจากน้านะครับ น้าผมเป็นปศุสัตว์นะครับแกจะฉีดยา งัวบ้างอะไรบ้างนะครับ แล้วอันนี้แกไปเจอมานะครับ ไม่ใช่ ว่าหลุดนะหักเลยนะครับ หักท่อนมานะครับหักเกือบถึงโคนนะหักเลยสะบันเลยครับเหมือนงากำจัดนะครับ แล้วลุงผมอ่ะแกตัดไปท่อนหนึ่งต้นโคนนะครับแต่ว่าตันนะครับ ตันถึงโคนเลยนะครับ เขาก็ไม่ได้ยาวอะไรมากมายนะครับ ตันนะครับ ของวัวตันก็ มีมานานเลยนะครับ กับคุณของเขานะครับ คุณโบราณว่า ยิง ไม่เข้านะครับ หรือเด่นทางด้านไหนผม ก็ไม่ ไม่รู้อะไรมากมายนะครับรู้คร่าวๆว่า ปู่ผมบอกว่ายิงไม่เข้านะครับของวัวตันนะครับ อันนี้ไม่ได้เอามาจากตัวมันนะครับคือว่ามันหักนะครับ มันหักออกมาเลยนะครับ หักตรงส่วนโคนเลยครับแล้วหน้าผมไปพบมานะครับ เพราะของวัวที่มันจะหักมันยากมากนะครับ ส่วนมากจะหลุดนะครับหลุดออกจาก จากเขานะครับเพราะมันจะกลวงอยู่อันนี้ตันนะครับส่วนที่ลุงผมตัดไว้ก็ตันหมดนะครับ นี่ผมได้มาเท่านี้นะครับ ถ้าชอบดูของขลังอะไรแปลกๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับกดติดตามนะครับเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณครับ